หน้าที่ป้อนอาหารแมว <laughs>
What?
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเอาลูกชิ้นมาแบ่งแมวกินนำพู้น
Så.
เสียบให้ตัวละก้อนตัวละก้อน แอะแอะแล้วเพนสปีสเพนนมเย็น
Sonin.
เออนมเนนโอ้ยตะลิต้นดังในนมเนนเกียลิ้นละแด่หุ่นบัง โอ้ยเอาเขาเส้นก๋วยจั๊บให้ก็กินแมวบ้านนี่กินเมิดสุแนวเกียหินปอนละเกียลิ้นละยะนางนั่นบ่กล้าเข้ามาใกล้ปานใดนางย่านนายเพนดิโกได้ยะเกียหันเพนไหนอีกสมิธสหันคันเห็นน่ะฮันอีกบัง
Ta sup.
นายแคทสปีสอีกซุป
Okay. Cat. Jo.
สปีสคุณปอนเหรอคือ
Jo.
นางนี่บ่ย่านนี่
Se, du, du se kan vi så.
เออตุบตุบแคทสปีสนายแคนซูซี่เด้คุณวินนี่แคทซุป
Ja, så.
เออเป้าให้
Så.
เออ
Så sup. Så lille sup.
Nej, hun vil ikke have sup. Hun giver ikke. Hun vil gerne have lille boller.
Noget fint.
Ja, ฉันหาให้
Oh.
โอ้ยนี่มันนานได้เนาะอืม
Have fisk.
โอ้นั่นน้ำกินเส้นบ่กินเนื้อ เขาเนื้อให้บ่กินน้ำกินเส้นก๋วยจั๊บโอ้ย
Abo. Ah. Jo.
นายแล้วแพ่น
Den er ingenting.
เออเนี่ยเขาลูกชิ้นให้ว่ามาอยากกินเส้น ขอกินเส้น สวัสดีครับไปสวัสดีครับป้าป้าวันนี้วันเสาร์ป้าป้าสวัสดีครับป้าป้าเวียนอมที่มัวสมีเลยสวัสดีครับป้าป้าขอกินเส้นแมวนั่นสวัสดีครับป้าป้าก่อนเวียนอมที่มัวหันมาสวัสดีครับนายหุ่นวีนี่แค่คือ
Og det er. Ja.
จ้าฮินดาลิลละคำสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าป้าหมอเซบายบายเด้หมอโลกะเด้
Skål.
สวัสดีครับก่อน
Ogครับสิ
ลูกชิ้น
Okay.
มันไม่กินลูกชิ้นน่ะนะมันกินเส้นนายอีกซ่อนพโกลดิสกิตแม่จะได้น้ำเสร็จที่บ้านนี่